คน มาวันนี้เดี๋ยวเรามาหาผักเสียนกันนะคะ ดูว่าผักเสียนยังมีไหมอ้าวนี่ไงเจอต้นกระเจี๊ยบหนึ่งต้น <laughs> กระเจี๊ยบอ่ะ เออ ว้าวอีกต้นหนึ่งโอ้ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบหนึ่งต้น ไปสองต้นนะวะ ต้นกระเจี๊ยบด้วย เดินมาหาผักเสียนนะคะตอนนี้ยังไม่เจอผักเสียนเลย ฝนไม่ตก ผักเสียนตายหมดแล้วมั้ง ผักเสียนอยู่ไหน โอ้ เสียนหมดเลยเหรอ นี่ค่ะ เด็กๆมาช่วยกันหาผักเสียนก่อนไม่พาสิงโตมา
สิงโตไม่ยอมมา
หาผักเสียนผักเสียนตายหมดแล้วอ่ะ
ผักเสียนตอนนั้นเก็บหมดแล้วแบบนี้แล้ว
โอ้ย ดูตรงนู้นสิ
ผักเสียนหน้าตาเป็นยังไงแล้วน้องลืมแล้ว
แก่หมดแล้วเนี่ยมันแก่แล้วอ่ะ
อ๋อเราจำหน้าตาผักเสียนได้แล้ว
เริ่มแก่แล้วออกดอก
มีแต่แก่ อี
มีเยอะเก็บสักได้สักกำมือนึงไปดองกิน
เอาไปนะ
ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูก ผักเสียน โอ้นี่ค่ะ สีนี่ยังพอมีสิอยู่ตรงนี้โล่งๆนี่ นี่ค่ะผักเสียนค่ะทุกคน นี่ เด็ดหยดย้อนไปหน่อย ฝนไม่ตก กินผักเสียนดอง เสียงเด็กค่ะ โอ้ยลมพัดเย็นดีจัง ผักเสียนเรา โอ้ย น่าสงสารจัง เล่นดูจริงเลยผักเสียน ฝนไม่ตกแต่ก็ยัง อ่อนอยู่นะคะทุกคนนี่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 พอเก็บได้อยู่ พอได้พอได้ ลืมเอาถุงมาใส่อีก อ่อนๆอยู่ยังอ่อนอยู่ นี่ค่ะ ออกดอกแล้วเดี๋ยวไป เข้าไปเก็บก่อนนะคะ เก็บผักเสี้ยนก่อน บรรยากาศดีมากนี่ ลมพัดเย็นสบาย ดูเด็กๆฝั่งนู้น ไก่กิ้ว นู่น โอ้ย บรรยากาศดีจริงๆเลย ลมพัดเย็นมาก บายบายค่ะ บายบายค่ะทุกคน บายบาย ลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ